โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ แตงโม สองจุดสาม กิโลนะครับ เหมือนเดิม เราจะมาลองกระสุนนี้ดูนะครับ เป็น Sellier Bellot นะครับ ขนาด เก้า มม หัวรู แจ็คเก็ต hollow point น้ำหนัก น้ำหนักหัวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ๊ะ หนึ่งร้อยสิบห้า น่าจะ หนึ่งร้อยสิบห้า เกรนนะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกรนนี่แหละ จำไม่ได้ขออภัยนะครับ ที่พวกเราชอบซื้อกันนั่นแหละครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ มันกล้องมันจะจับยากนิดนึงนะครับ นี่ นี่นะครับ มันก็จะมีกันความชื้นเข้าไปนะครับ ก็จะทาป้ายสีแดงไว้นะครับ กันความชื้นเข้าไพรเมอร์นะครับ หัวรูแบบนี้นะครับ ข้างในเหมือนจะมี อ๋อไม่ใช่ฮะ มันเป็นรอยทองแดงเฉยๆนะครับ โอเค มันไม่ใช่ มันไม่ได้ก้านนะ มันไม่ได้ก้านเหล็กเหมือนพวกเฟเดอรัลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งนัดนะครับ เรามาจะมาดูว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ นัดเดียวเท่านั้น โอเค ยิงกับ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ใส่หูใส่ตาให้ดีนะครับ ยิง สาม เมตรพอนะครับ เพราะว่าเคยลอง ห้า เมตรแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น สาม เมตร อยู่ หนึ่ง สอง สาม โอเคจบเคลียร์ปืนครับ ปืนปลอดภัยโอ้มันเละนะครับข้างใน จริงๆผมยิงเข้าตรงนี้นะครับ ยิงเข้าตรงนี้นะ เห็นไหม แล้ว
ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ
ฮะ
แดดมันบัง
แดดมันบังใช่ไหม โอเค นี่ ดูสิ นี่คือเข้าตรงนี้นะ นี่นี่นี่เห็นไหม เข้าตรงนี้ แล้วก็มันไประเบิดข้างในอ่ะ เออ ผมว่าผมก็ยิงยิงตรงนะ เดี๋ยวผมหาเศษก่อน ผมหาเศษ ของหัวกระสุนไม่เจอ ผมว่ามันน่าจะแตกออกตรงตรงตรงครีบนะครับ น่าจะออกไปตรงตรงครีบนะครับ เหมือนกระสุนมันจะเหินขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค กระสุน เอส บี นะครับ ยิงแล้วเละอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมได้ลองอันนี้ไปแล้วนะ ลองกระสุน เอส บี นะครับ Sellier Bellot นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ หัวรู Jacket Hollow Point นะครับ นี่นะครับ เอ่อ หลายท่านคงเห็นอานุภาพมาแล้วนะครับ ว่ามัน โอ้ my god ว่ามันทำให้ แรงในการฉีกของลูก ลูกแตงโมนะครับ อานุภาพมันค่อนข้างจะใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ เราก็คงเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ลูกแตงโมเนี่ย ระเบิดออกไปเลยนะครับ มันก็จะมีแรงระเบิดนะ แต่ข้างในก็เละนะครับ โอเค นี่คือลูกนะครับ เห็นไหม ผมเทียบเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ซ้ายมือผมนะครับ เป็น Bullet Master นะครับ ปลอกเงินธรรมดานะครับ หัวรูนะครับ ตัวนี้เป็น ร้อยยี่สิบเจ็ด เอ้ย ร้อยสี่สิบเจ็ด เกรนนะครับ หัว JHP ของ Hornady นะครับ เอ็กซ์ ที พี นะครับ ปลอกสองชั้น อันนี้เป็น Thai Arm เอฟ เอ็ม เจ นะครับ ธรรมดาปกตินะครับ นี้ก็เป็น Sellier Bellot Jacket Hollow Point นะครับ สังเกตได้ว่าหัวมันจะสั้นกว่านะฮะ เห็นไหม นิดเดียวเองครับ หัวมันสั้นกว่านิดเดียวนะครับ สำหรับตัว เอฟ เอ็ม เจ นะครับ ถ้าเรามาเทียบกับตัวที่เป็น เอ่อ JHP ล่ะ อ่ะ อันนี้ผมทำให้มันเท่ากันให้หมดนะครับ นี่สังเกตไหมว่า Sellier Bellot มันจะ สั้นกว่านะครับ สั้นกว่าเยอะเลยแหละ นะครับ อันนี้ก็คือผมอนุมานนะว่ามันน่าจะเพราะหัวมันสั้นนะครับ หัวมันสั้นปุ๊บ พลังทำลายแล้วก็การทะลุทะลวงอ่ะมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับ อ่า ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลนี้นะครับ แต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสำหรับแค่นั้นก็พอนะครับ แบบสามารถสามารถเอ่อ ป้องกันภัยคุกคามได้ในระดับหนึ่งโดยที่ไม่ได้หมายถึงชีวิตนะครับ นะแต่จริงๆ Jacket Hollow Point มันก็หมายถึงชีวิตแล้วนะ โอเค แต่มันก็อาจจะ เอ่อพลังทำลายอาจจะลดน้อยลงหน่อยนะครับ อ่ะเพราะว่า ผมคิดว่าหัวมันสั้นด้วยนะครับ แล้วก็รอยบากของของของ ของตัวที่มันจะอ่าหัวที่มันจะแยกออกเนี่ยก็ น้อยนะครับ แต่คือเท่าที่ยิงไปจากเห็นในคลิปนะครับ คือกระสุนพุ่งเข้าไปแล้วเนี่ย พุ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ แตงโมแหกข้างแค่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เหมือนกับเศษเศษกระสุนเนี่ยมันกระเด็นออกไปเลยนะครับ มันไม่ได้พุ่งลงดินนะครับ อืม ก็ผมว่าถ้าเป็นแบบในบ้านเนี่ย น่าจะโอเค เพราะว่ามันจะได้ป้องกันการ ทะลุทะลุทะลวงไปโดน สิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ หรือทรัพย์สินอื่นๆนะครับ น่าใช้นะ น้ำหนักกระสุน แล้วก็แรง recoil เนี่ย ก็ แรง recoil ค่อนข้าง หนักนิดนึง นิดเดียวผมว่าผมว่ามันมันยิงหนักกว่าลูก Bullet นะครับ นิดนิดหน่อยนะครับ แต่ลูก Bullet เนี่ยยิงนุ่มอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็รอบนี้เป็นของ Sellier Bellot นะครับ Sellier Bellot JHP นะครับ หนัก ร้อยสิบห้า เกนหรือ ร้อยยี่สิบห้า เกนนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ โอเค นะครับ ไอ้สี่กล่องเขียวๆของเรานั่นแหละ ที่เราซื้อกันบ่อยๆนั่นแหละนั่นแหละ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ